ขณะเดียวกันกับที่ผาดปาดลงจากเรือนใหญ่ก็พุ่งตามออกมาแล้วแยกตามคนที่หายหัวไปงานศพเกือบหมดสิ้นเขาได้คนมาสองสามคนซึ่งทุกคนมีไฟฉายอยู่ในมือแล้วใหญ่ก็เป็นคนสั่งการให้ไปตามคนที่วัดมาให้หมดแล้วบอกเจ้าของบ้านซึ่งเพิ่งกลับมาจากงานพอทราบความไม่สู้จะดีนี้ก็ให้เกิดความหวาดหวั่นว่าภัยย่อมมาถึงตัวแน่เขาเพ่นลงจากเรือนอีกหลังหนึ่งพร้อมปืนลูกซองในมือแล้วสั่งระดมคนทันที เมื่อในผาดถลันเข้าไปในห้องเฉลยเขาพบเอื้อยนั่งตาปลือย้อยนั่งอยู่บนม้าห่างๆทั้งสองเหมือนมีเรื่องสนทนากันและเอื้อยไม่ผิดอะไรกับคนครึ่งหลับครึ่งตื่นนั้นเป็นการแสดงให้เหมาะสมว่ายาของย้อยกำลังจะออกฤทธิ์พอเห็นเอื้อยฟุบหน้าลงกับหมอนย้อยฉวยโอกาสหันมาหรี่ตากับนายผาดทันทีทั้งที่นายผาดมองเห็นความสำเร็จอยู่เบื้องหน้าแต่ความระแวงยังเหนืออื่นใด ย้อยไอ้หลงมาที่นี่หรือเปล่า ตั้งแต่กินข้าวฉันยังไม่เห็นหน้ามันเลยเห็นว่าไปกับพี่ใหญ่นี่บางทีอาจแอบไปหลับที่ไหนมั้งฉันให้มันกินเหล้ามากไปหน่อยมันก็คงเพลียหน้าตาเป็นกะโล่เลย ย้อยไอ้หลงหักหลังฮะ ย้อยร้องออกมายังตกใจ เป็นอย่างนั้นได้ไงเป็นอย่างนั้นเถอะเหรอมันจะหักหลังได้ยังไงกันว่าแต่ตามตัวมันได้หรือยังคะนายผาดใครจะไปรู้มันไปไหน มันจะไปไหนรอดดูให้ดีซะก่อนนายผาดมันอาจหลบไปนอนหรือดันทะเลนไปบ้านงานศพเขาก็ได้ว่าแต่ให้คนตามหาหรือยัง ย้อยออกไปตามมันปล่อยฉันไว้ที่นี่เถอะบอกยายให้เรียกคนของเราทุกคนสั่งเตรียมพร้อมแล้วส่งคนออกไปเฝ้าปากทางมีอะไรท่าไม่ดีซะแล้ว ย้อยหลุดออกมาข้างนอกได้อย่างโล่งอกแต่ตอนนั้นผู้คนที่ลานบ้านเริ่มพลุกพล่านหล่อนมองหาทางหนีทีไล่ตามที่มิ่งสั่งเอาไว้ว่าให้เอาตัวรอดไปก่อนทุกอย่างเริ่มคับขันขึ้นทุกขณะและคนของเขาก็เริ่มเคลื่อนขบวนแบบผีเข้ามาแล้ว หล่อนทำงานอย่างเข้มแข็งแต่มันเป็นงานที่เป็นประโยชน์กับฝ่ายของมิ่งมากกว่าฝ่ายคนอื่นคือสั่งให้คนทุกคนที่หล่อนพบกระจายกันตามหาหลงกับช่วยตามหาหลงให้ได้แต่ละคนที่หล่อนพบและสั่งย้อยจะบอกคนเหล่านั้นว่า ในผาสั่งว่าอย่าเอะอะไปให้ไปตามเจ้าหลงกับนายช่วยที่บ้านงานเดี๋ยวนี้ไอ้หลงกับนายช่วยแอบไปกินเหล้ากันอีกแล้ว แล้วหล่อนก็อาศัยความมืดหลบฉากไปก่อนจะพบหน้าพี่ชายซึ่งถึงอย่างไรก็อดกลัวเขาไม่ได้ สินชัยโยผู้มีความชำนาญในเรื่องตีหัวคนมานักต่อนักและชั้นมาริเหลือยก็ไม่ใช่ย่อยเหยื่อของเขารายหนึ่งวิ่งเซ่อซ่าเข้าไปในที่เปลี่ยวซึ่งทั้งหมดได้รออยู่แล้วพอสะดุดลวดสายไฟฟ้าที่ขึงดักหน้าไว้หน้าก็ทิ่มลงดินฉันก็กดเขาให้ที่ท้ายทอยเงียบเสียงไปหน่วยที่ติดตามมาอย่างกระชั้นชิดก็จัดการมัดเอามะนาวยัดปากแล้วซุกเข้ากอหญ้าพ้นทางเดินและพ้นตาคนและหน่วยนี้ก็ยังไม่แสดงตัว นอกจากเฝ้ามองความเคลื่อนไหวของฝ่ายศัตรูซึ่งต่างเชื่อว่าอีกไม่ช้าหากเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตามแผนการแล้วไซตนเองจะเป็นหน่วยก่อความอลเวงให้สับสนยิ่งขึ้นท่ามกลางมวลเหล่าร้ายทั้งหลาย ทุกอย่างดูเต็มไปด้วยความฉุกละหุกสับสนจับต้นชนปลายไม่ถูกแม้เรื่องแรกเริ่มของมันเพียงแต่หลงหายไปช่วยหายไปใหญ่คุมคนพร้อมด้วยอาวุธครบมือไปดูที่ที่ช่วยกับหลงขุดหลุมแล้วก็บังเกิดความประหลาดใจเหล้ามีแต่ขวดเปล่ากิ้งอยู่หลุมนั้นกบเรียบร้อยแล้วจะลึกสักปานใดไม่มีใครรู้เห็นเพราะคนขุดทั้งสองได้หายไป นายใหญ่ก็ไม่อาจรู้ได้ว่าถ้าในหลุมนั้นมีคนนอนอยู่จะเป็นเจ้าหลงหรือว่านายช่วยกันแน่แต่นายช่วยก็จัดว่าเป็นนักเลงเจ้าถิ่นอายุคราวพ่อของหลงจะมาเสียทีให้เจ้าหลงเป็นคนกบร่างก็น่าลังเลไม่อาจปักใจเชื่อลงไปได้แต่จะให้ขุดคุยดูเรื่องราวก็อาจอื้อฉาวนายใหญ่ก็ได้แต่มีความรู้สึกปั่นป่วนตลอดเวลาใครช่วยไปดูบ้านงานศพทีหากช่วยอยู่ที่นั่นทุกอย่างก็เรียบร้อย สองคนวิ่งไปแม้จะเรียกให้ไปเพียงคนเดียวแต่เพื่อนที่เหลืออยู่จะได้เป็นกำลังแต่ทั้งสองก็ไม่ยอมยับยั้งคงดันทุลังไปสอบต่อจนได้ ข้างฝ่ายนายผาดลั่นดานประตูแน่นภายหลังที่ย้อยออกไปแล้วและก่อนที่เขาจะตระเวนดูภายในทับกระท่อมให้รอบคอบว่ามีใครหรืออะไรที่ผิดตาซุกซ่อนอยู่เอื้อยผู้รู้ทีและเริ่มฉลาดเพราะคำแนะนำของย้อยกับมิงก็พงกศีรษะขึ้นทันทีหล่อนปลือตาเล่มฝีปากเพเยอคลางออกมาเบาๆคลางเหมือนคนละเมอสวงอกเพเยอออกมาครึ่งหนึ่งให้เห็นความขาวความอบอัดลันจวนใจยิ่งกว่านั้นยังหายใจแรงให้กระเพื่อมยังน่าพิศวงราวกับว่าตกอยู่ในความฝันความปรารถนายังบ้าคลั่งด้วยอำนาจยาที่ย้อยให้กินเข้าไป ฉันเมื่อยเหลือเกินเมื่อยเหลือเกินหล่อนพูดไปตามแต่จะนึกได้แล้วหายใจสะท้อนหนักยิ่งขึ้นยั่วยวนยิ่งขึ้นมันทำให้คนบ้าตัณหาหนักต้องชะงักพร้อมกับนึกว่าตนควรจะทำอะไรดีผาดหันขวับมามองตาเขาลืมโพลงเมื่อเอื้อยบิดตัวอยู่ไปมาสิ้นที่สวมใส่เปิดถลกให้เห็นขาอ่อนขาวดังงาช้างเขาปราดเข้าหาหล่อนทันทีนั้นใครคนหนึ่งก็ทนไม่ได้พุ่งตัวออกจากที่ซ่อนมาถึงตัวในผาดราวกับธนู แม้แสงสว่างในห้องจะไม่สว่างเหมือนแรงไฟฟ้าแต่ในผาดก็ย่อมจำได้หรือไม่ก็ด้วยอำนาจของความระแวงภัยลงว่ามีใครคนหนึ่งอยู่ในห้องนี้พุ่งเข้าหาเขายังบ้าดีเดือดคนคนนั้นต้องเป็นศัตรู เขาหลบวูบมิงเสียหลักพุ่งเข้าหาเตียงในผาดพลิกตัวกลับพร้อมสะบัดปืนออกจากเอว กระสุนนัดแรกระเบิดขึ้นแต่ช้าเกินกว่ามิ่งซึ่งพลิกตัวกลับแล้วย้อนพุ่งเข้าหาเขาอีกครั้งคราวนี้ต่ำลงรวบขาทั้งสองในผาดไว้ในผาดก็หน้าทิ่มกระสุนจึงผ่านหัวมิ่งไปได้อย่างหวุดหวิดขนาดเส้นยาแดงผ่าแปดไปเลยทีเดียวปืนยังอยู่ในมือในผาดมันระเบิดอีกนัดหนึ่งให้ใจคอพวกพ้องมิ่งภายนอกเต้นระทึกไปหมดเพราะไม่ทราบว่าเสียงปืนนั้นระเบิดใครอยู่ใครตายมีดปลายแหลมของมิ่งพุ่งสวบเข้าที่ทรวงอกนายผาดนายผาดหลบกระนั้นมันก็เชือดเอาไหล่ซ้ายเขาให้เลือดแดงกระฉูดออกมาพร้อมกับเสียงระเบิดกระสุนนัดที่สามแหวกต้นแขนขวามิ่งเลือดนองไปคราวเลือดก็เริ่มมีกลิ่นเพราะการต่อสู้ที่ถึงเลือดถึงเนื้อ ประตูกระท่อมเริ่มถูกกระแทกแต่พังไม่ได้ง่ายๆเพราะความมั่นคงที่เสริมสร้างขึ้นใหม่ทุกด้านทุกมุมตั้งแต่ผาดได้เฉลยสาวมาความจริงเขาสร้างเพื่อป้องกันเฉลยหนีและป้องกันไม่ให้ใครบุกเข้ามาแย่งชิงแต่มันกลับกลายเป็นป้องกันไม่ให้ใครอื่นเข้ามาช่วยเขาเมื่อเหตุการณ์ที่อุบัติขึ้นครั้งหลังสุดนี้เป็นไปอย่างไม่มีใครคาดคิด แต่ถึงอย่างไรปืนก็ไม่หลุดจากมือเขาแต่เลือดก็กระฉูดออกมาจากบาดแผลของทั้งสองฝ่ายที่ได้กันคนละแผล นายผาดไม่ใช่คนขาดความจริงเป็นคนใจคอเหี้ยมหาญบ้าเลือดดุเดือดยังหาตัวจับได้ยากกระนั้นเขาก็พยายามพาตัวไปให้ถึงประตูเพื่อจะเปิดให้ลูกน้องของเขาเข้ามาร่วมมือเผด็จศึกให้รวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เพราะการปรากฏตัวของมิ่งครั้งนี้ย่อมไม่หมายถึงว่าหมอนี่มาตัวคนเดียวแน่อาจมีพรรคพวกและที่ร้ายคือตำรวจเขาแค้นย้อยแทบกระอักเลือดแต่เขาไม่คิดทำอะไรอื่นให้มากกว่าพยายามจะถอดดานและอีกฝ่ายหนึ่งก็อ่านความต้องการของเขาออก เขาลั่นกระสุนผิดอีกนัดหนึ่งภายหลังที่ออกปากร้องบอกพรรคพวกว่าไอ้พังเข้ามาเว้ย กระสุนนัดที่ห้าของเขาทำให้มิ่งหมุนติ้วตอนนี้เองทำให้ผาดพุ่งเข้ามาถึงประตูจนได้เขาไม่คิดจะยิงซ้ำมิ่งห่างจากเขาถึงห้าหกเก้าทั้งกระสุนในตับของเขาก็เหลือเพียงนัดสุดท้ายเขาต้องการเปิดประตูต้องการถอดด่านเพื่อให้คนของเขากลูกันเข้ามาเชือดเฉือนมิ่งให้เป็นชิ้นๆมิ่งหมุนมาฟุบตรงขาเตียงมือเขาไปปะโซ่ที่ล่ามเอื้อยเมียรักทันทีนั้นเขาก็รวบปลายโซ่ด้านหนึ่งมากำไว้แน่นแล้วโผลเข้าหา ไอ้ผาด เขาแพทย์ร้องก้องไปหมดผาดสะดุ้งแต่พยายามจะถอดสลักอันยาวและใหญ่ทันทีนั้นเองโซ่ที่เขาล่ามเฉลยและเป็นประโยชน์แก่เขามาตั้งแต่ต้นก็กลายเป็นอันตรายมันฟาดลงมาบนหัวเขาอย่างสุดแรงของคนที่แขนขวาเกือบใช้การไม่ได้แล้วอาศัยแขนซ้ายช่วยอีกแรงฟาดโซ่ขนาดใหญ่นั้นความเจ็บปวดรวดร้าวเกิดขึ้นทันทีทันใดกระทั่งมือที่กำลังจะเลื่อนดานประตูให้เลื่อนออกต้องหลุดไปมิ่งฟาดเข้าให้ด้วยโซ่อีกปังหนึ่งเต็มเหนียว นายผาดก็พลิกท้องหงายหลังพึ่งเขาลั่นกระสุนนัดสุดท้ายขึ้นฟ้ายังหมดความควบคุมและพยายามจะลุกขึ้นมิ่งยืนจังกามือทั้งสองจับปลายโซ่แน่นแล้วก็นำลงมาอีกโซ่เหล็กเส้นนั้นมีพิษร้ายยิ่งกว่าเมื่อครั้งที่สามมันฟาดลงบนกระหม่อมของผาดเลือดทะลักอาบหน้าผาดลั่นไกอีกวาระหนึ่งแต่คราวนี้ไม่มีเสียงระเบิดมิ่งยืนจังก้าอยู่เบื้องหน้านายผาดที่ยังตั้งตัวไม่ได้ยังอยู่ในท่านั่งครึ่งยืนครึ่งเข่าหนึ่งทรุดอยู่กับพื้นดินตอนนี้เองนายผาดรู้แล้วว่าปืนในมือตนเป็นเพียงวัตถุอันหนึ่งซึ่งใช้เป็นประโยชน์ได้ก็แต่เพียงฟาดกระบาลคนที่อยู่ในลักษณะเสียเปรียบแต่เขาตั้งตัวไม่ได้เสียแล้วมิงซึ่งกำลังแขนขวาเกือบหมดแรงยกนอกจากแขนซ้ายซึ่งยังใช้ได้ผลดีตวัดโซ่ที่ล่ามเมียรักกลับไปพาดไหล่แล้วเอาทั้งสองแขนช่วยกันเหนี่ยวหวดลงมาอย่างสุดแรงเขาไม่ได้สนใจใยดีกับเสียงอื้ออึงภายนอกไม่สนใจกับอะไรทั้งหมดนอกจากนายผาดที่อยู่เบื้องหน้าเขา นายผาดถลันลุกขึ้นจนได้แต่ไม่อาจทำอะไรได้แล้วนอกจากยกมือซ้ายขึ้นกันโซ่เหล็กที่หวดลงมายังไม่ปราณีแม้ว่าท่อนแขนซ้ายของเขาจะป้องกันไว้ได้แต่ปลายโซ่ก็ทอดลงมากระหน่ำตวัดบนหลังเขาจนซวนเซไปแล้วมันก็หวดลงมาหวดลงมาโดยที่ฝ่ายหนึ่งยังมีเรี่ยวแรงโดยรู้ว่าเรี่ยวแรงที่เข็นออกมานั้นคือชัยชนะอันเด็ดขาดครั้นเมื่อมือซ้ายของผาดยกขึ้นป้องกันเหนือหน้าผากมิ่งก็เปลี่ยนวิธีเคี่ยนด้วยโซ่คือตวัดซ้ายตวัดขวาให้พาดลงมาไม่ต้นคอซ้ายก็ขวาผาดซึ่งเริ่มร้องโอดโอยร้องเรียกพรรคพวกให้เร่งพังประตูเข้ามาช่วยก่อนที่เขาจะเสียทียังไม่มีทางช่วยตัวเองมือเขาที่ชุ่มเลือดเราก็รับโซ่ไว้อย่างเปะปะในที่สุดครั้งหนึ่งที่ปลายโซ่นั้นฟาดลงมาบนต้นคอซ้ายฉลับไปด้านหลังด้วยแรงพยาบาทจนทำให้เขาทรุดฮวบลง โอ้ยพอแล้วพอพออ้อ เขาร้องยังหมดทางแต่เปล่าเลยอีกฝ่ายหนึ่งไม่เข้าใจความหมายคำว่าพอแล้วของนายผาดเสร็จแล้วมิ่งกระหน่ำโซ่อันหนักอึ้งลงมาอีกครั้งคราวนี้ผาดไม่รู้จะป้องกันอย่างไรมันฟาดลงไปบนกระหม่อมเขาอย่างแรงร่างเขาลงไปดิ้นอยู่ อีกทีหนึ่งมันถูกฟาดเข้าท้ายทอยพาดหลังเขาดิ้นแอนตัวพลิกกลับคราวนี้มันลงไปบนหน้าเขาอย่างจังเลือดทะลักลงมาอีกตาเขาเริ่มฝ้าฟางเจ็บปวดทุกแห่งจนบอกไม่ถูกว่าเจ็บแค่ไหนและที่ใดบ้าง มิ่งยืนจังกาขาทั้งสองทางออกเลือดแดงไปครึ่งตัวตวัดปลายโซ่ขึ้นสูงคราวใดมันก็กระหน่ำลงบนร่างของผาดยังไม่ปราณีคราวนี้เขาไม่เห็นอะไรเลยนอกจากสีแดงของเลือดผาดผาดกลิ้งตัวไปมาแต่เขาก็ถูกเคี่ยนด้วยโซ่เหล็กอยู่นั่นเองกระทั่งหายใจคลอกๆแล้วผงะหงายหลังพึ่งมือกลางตีนกลางกระนั้นมิ่งก็ยังกระหน่ำลงมาจนคนใช้โซ่นั้นหมดเรี่ยวหมดแรง เขาได้ยินเสียงปืนสนั่นหวั่นไหวอยู่ภายนอกแล้วใครคนหนึ่งก็กระซิบเบาๆ พอทีมิ่งจ๋าลูกในตามันทะลักออกมาข้างนอกแล้วคงตายแล้วมันไม่กระดิกกระเดี้ยแล้ว เขาจึงได้หยุดยืนนิ่งแล้วร่างก็เริ่มโงนเงินเหมือนไม้ผูกใกล้จะล้ม เอ้ยจ๋าเสียงอะไรพวกเรามาแล้วเหรอเขายิงกันใหญ่ข้างนอกสงสัยว่าตำรวจเราปลอดภัยแล้วแต่อย่าถอดดันเป็นอันขาดจนกว่าจะได้ยินเสียงพวกพ้องเราเรียก ขาดคำเขาก็ล้มหวบลงเฉยๆแต่เมียรักเขากอดไว้แน่นร่างจึงยังอยู่ในอ้อมแขนของหล่อน ความจริงเจ้าหน้าที่ได้ล้อมเข้ามาทุกด้านแต่ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรเท่านั้นเองกระทั่งเสียงปืนในมือของผาดระเบิดขึ้นแล้วพวกในผาดกลุ่มใหญ่ที่มาจากงานศพบางก็วิ่งตรงทางบางก็วิ่งเป็นงูเลื้อยมาได้ด้วยความเมาและความบ้าเลือดบางรายวิ่งเข้าหากุญแจมือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดักรออยู่เป็นด่านๆไปเวลานั้นใครก็ตามที่มีอาวุธปืนอยู่ในตัวแล้วเป็นถูกรวบเอาไว้ก่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจแบ่งออกเป็นสองกองกองหนึ่งสกัดด่านอีกกองหนึ่งเข้าจู่โจมจับหน่วยที่สกัดด่านทำหน้าที่ได้ดีอย่างยิ่งคือป้องกันไม่ให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อยากรู้อยากเห็นเข้าไปพัวพันในขณะที่มีการต่อสู้กันหน่วยนี้รวบคนที่มีอาวุธปืนเถื่อนไว้ได้มากมายหลายคนรวมทั้งพวกนายผาดและเจ้าของบ้านที่แห่กันไปเพื่อป้องกันศักดิ์ศรีแดนนักเลงของตนด้วยความรู้สึกหลายอย่าง ข้างหน่วยจู่โจมก็ทำงานได้ดีเพราะหน่วยสกัดกั้นได้ดักตัดกำลังไว้เรียบร้อยแล้วนายใหญ่ออกจากเคราะห์ร้ายที่วิ่งหนีไปทางด้านลูกศิษย์วัดก็ถูกจ้วงเอาวุดวิดจะเป็นผีแต่กระนั้นยังไม่ถึงตายไฟฉายเจ้าหน้าที่ตำรวจเกลื่อนไปหมดนับเป็นการจับกลุ่มที่ยิ่งใหญ่และมโหฬารที่สุดอีกครั้งหนึ่ง นายผาดยังไม่ตายเมื่อเอื้อยเปิดประตูให้พวกพ้องเข้ามาแต่เขาก็อยู่ในภาวะคนกำลังจะตายมิ่งเองก็หมดสติเพราะเลือดออกมากและเหน็ดเหนื่อยเขาไม่ทราบว่าส่วนหนึ่งของปลายโซ่ได้ตวัดลูกตาในผาดทะลักปลิ้นออกมาและเขาก็ไม่ทราบว่าโซ่เหล็กขนาดใหญ่นั้นระเบิดขมองในผาดให้มันสมองทะลักออกมาและเขาก็ไม่ทราบอีกเหมือนกันว่าก่อนแสงอรุณวันใหม่จะอุบัตินายผาดก็ดับจิต นายผาดมีปืนแต่เขามีโซ่และโซ่นั้นคือโซ่ที่ล่ามเมียรักเขาไว้ร้อยตำรวจโทสิริเป็นผู้ยืนยันว่าเขาเป็นผู้ช่วยเหลือราชการตำรวจในครั้งนี้และในฐานะที่เขาเป็นสามีของเอื้อยเขาได้พยายามเข้าช่วยเมียของเขาโดยปราศจากอาวุธการใช้โซ่เส้นนั้นคือการต่อสู้เพื่อป้องกันตัวเขาและตามวิสัยสามัญชนแม้เป็นการกระทำเกินเลยจนเป็นเหตุให้นายผาดต้องตายลงไปเขาก็กระทำลงไปในฐานะที่จะพึงกระทำเป็นการต่อสู้ป้องกันตัวที่สมควรในเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งมีอาวุธปืนและได้ใช้ปืนนั้นยิงเขาจนได้รับบาดแผลกระทั่งหมดกระสุนไป ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันดีงามสนับสนุนความผิดชั่วของคนเรานายใหญ่ยังมีชีวิตอยู่แม้รอดตายมาอย่างสะบักสะบอมเขาก็จะต้องพบตัวเองกับการลงโทษของกฎหมายแต่นายผาดตายยังสุดแสนทุเรศไม่มีโอกาสชดใช้บาปในโลกมนุษย์นี้อีกต่อไปแล้วเมื่อมีชีวิตถึงที่สุดก็ไม่มีอะไรจะสุดอีกต่อไป เหตุการณ์และกาลเวลาที่ผ่านมาคือเรื่องราวของเคราะห์กรรมที่ร่วมกันคิดร้ายต่อกันประหัตประหารกันและต่างก็ได้ชดใช้กรรมที่ตนได้ก่อไว้ที่ยังบาดเจ็บและที่ตายไปและที่ต้องเข้าคุกเพื่อรับโทษแห่งกรรมกันต่อไป แผลกระสุนไม่ใช่บาดแผลฉกรรจ์อะไรนักนอกจากกระสุนจะฉีกเนื้อกล้ามที่ต้นแขนไปอีกสองสามวันเขาก็กลับมานอนรักษาตัวที่บ้านได้ส่วนนายเอิบกับภรรยาผู้เคราะห์ร้ายยังอยู่โรงพยาบาลต่อไปอาการดีขึ้นเป็นลำดับและดียิ่งขึ้นไม่ได้ทราบข่าวดี มิ่งและพวกเด็กวัดได้รับการตำหนิเป็นส่วนตัวจากนายร้อยตำรวจโทผู้สูงอายุและเป็นการส่วนตัวในข้อหาที่ว่าทำอะไรเกินเลยฐานะของตนไป มิงไม่ได้เอ่ยถึงผลงานและความสำเร็จที่เขาได้ทำไปเลยแต่เขาไม่อาจยับยั้งปากพวกเด็กวัดที่พากันสรรเสริญความกล้าความห้าวและไม่กลัวตายอีกทั้งสมองอันชาญฉลาดในการวางแผนได้อย่างแนบเนียนไม่ผิดพลาดและเอื้อยซึ่งเป็นผู้เห็นเหตุการณ์โดยตลอดนอกจากคู่ต่อสู้ทั้งสองคือมิ่งกับผาดผู้ตายไปแล้วก็ได้เล่าถึงภาพที่น่าตื่นเต้นที่สุดหวาดเสียวที่สุดในชีวิตคือภาพของมิงซึ่งเกือบจะเหลือแขนข้างเดียวคือแขนซ้ายที่ทำงานได้ปกติเราใช้โซ่เหล็กเข้าฟาดฟันกับผาดผู้มีอาวุธปืนอยู่ในมือแต่ไม่อาจใช้ได้ถนัดถนีหลังจากได้แผลจากเขาไปเพียงแผลเดียวโดยเสียกระสุนถึงหกนัด คนทั้งหมดต้องหลับตานึกภาพและวาดภาพไปตามคำบอกเล่าของเอื้อยว่ามันเป็นการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นใจหายใจคว่ำเพียงใดสำหรับโซ่กับปืนและฝ่ายที่มีปืนก็รูปร่างสูงใหญ่กว่ามิงและต้องขายชีวิตให้แก่แรงพยาบาท ครั้นเมื่อคนเหล่านั้นพากันถามด้วยความอยากรู้เรื่องให้มันชัดยิ่งขึ้นทั้งที่ชัดอยู่แล้วแต่ต้องการทราบถึงความรู้สึกของเขาด้วยว่าอะไรทำให้เขาโค่นผาดลงได้และทำให้เขากล้าหาญชาญชัยถึงปานนั้นและเขามีความรู้สึกอย่างไรเขาก็ตอบขรึมๆเรื่อยๆเหมือนอารมณ์ผู้ใส่ใจในศิลปะอันงดงามทั้งหลายแทนที่จะเป็นอารมณ์นักสู้ว่า เมื่อก่อนที่ฉันจะรักเอื้อยฉันรักลุงเอิบและป้านุ่มเสียยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดความรักของเราผูกพันกันอย่างนี้จึงทำให้ฉันใฝ่ใจในเอื้อยระยะหลังการที่ลุงเอิบและเอื้อยได้รับการกระทำอย่างป่าเถื่อนจากคนเหล่านั้นมันทำให้ฉันเหมือนไม่ใช่ตัวเองแต่เป็นผีร้ายตัวหนึ่งที่ถูกแรงพยาบาทสิงอยู่ขณะที่เราต่อสู้กันฉันเองรู้แต่ว่าต้องขายชีวิตให้แก่ผาดด้วยราคาแพงที่สุดเท่าที่จะแพงได้ ในผาดตื่นเต้นเกินไปหวังความช่วยเหลือจากพวกมากเกินไปเขาลืมว่าปืนเขามีโอกาสชนะฉันได้ง่ายดายถ้าในผาดเป็นคนใจคอมั่นคงป่านนี้ฉันกลายเป็นศพไปแล้วชัยชนะของฉันไม่ใช่ความกล้าอะไรหรอกเป็นแต่ว่าเรารักชีวิตของเราเราย่อมต้องฉวยโอกาสอย่างรวดเร็วและทุกโอกาสตัวเองไม่มีทางจะเปิดประตูมาเรียกพวกพ้องที่ตอนนั้นตำรวจก็เพิ่งหักเข้ามาคือเรียกพวกเข้าไปช่วยก็ไม่แตกต่างอะไรกับพวกต้องเข้าไปตายพวกนั้นมีปืนพวกเรามีแต่มีดพกคนละเล่มแต่อะไรทั้งหมดบุคคลผู้ควรได้รับความชมเชยสรรเสริญว่ากล้าหาญดีแท้คือย้อย นั่นสินะเจ้าของร้านขายเครื่องเหล็กร้องออกมาเบาๆหลายคนพูดถึงย้อยฉันไม่เคยคิดเลยมันจะกลายเป็นคนดิบคนดีได้ถึงเพียงนี้ ย้อยเป็นคนดีนิสัยดีเป็นความดีที่ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่เขาอธิบาย ย้อยเป็นคนนิสัยดีมานานแล้วแต่เขาต้องตกอยู่ในสภาพแวดล้อมคนชั่วพี่ชายเขาเองถ้าย้อยนิสัยไม่ดีไม่กล้าที่ไหนจะเสี่ยงได้ถึงเพียงนี้ฉันยอมให้ย้อยกับหลงที่กล้าเข้าไปเล่นกลกับเสือถึงในถ้ำมิ่งไม่เคยเอ่ยถึงความดีเด่นของตนหากแต่สรรเสริญเพื่อนฝูงทุกคนหน้าของเอื้อยหายเป็นปกติและย้อยกลับมาอยู่บ้านเก่าโดดเดี่ยวท่ามกลางการสรรเสริญของเพื่อนพบหน้าใครก็มีแต่รอยยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายโอภาปราศัยด้วยความเมตตาปราณีหล่อนมีความสุขมีงานทำที่บ้านของเอื้อยก็คืองานลูกมือซึ่งได้ลงมือทำกันต่อไป ชีวิตที่เหมือนนาวาน้อยลอยอยู่ท่ามกลางพายุร้ายทะเลปั่นป่วนก็สงบลงอีกครั้งเมื่อนายเอิบและแม่นุ่มกลับบ้านลบและแตงเถางามก็กลับบ้านบาดแผลที่ต่างได้รับมากน้อยกว่ากันเล็กน้อยก็ดีขึ้นจนจะหายเป็นปกติแต่เอื้อยเศร้าขรึมยังไม่มีใครเข้าใจได้ว่าต้นเหตุมาจากอะไรกระทั่งในที่สุดมิ่งก็สังเกตเห็น คืนวันนั้นเมื่อทั้งสองอยู่ด้วยกันโดยลำพังมิ่งถามว่า แม่เอื้อยเป็นอะไรไปหมู่นี้ตั้งแต่กลับมาดูผิดเป็นคนละคนไปเลยมีอะไรในใจเหรอ เอื้อยจะมีความอดทนสักเพียงไรก็ตามแต่ความอัดอั้นตันใจที่เก็บเอาไว้เต็มอกเป็นความเศร้าหมองทรมานเมื่อได้ยินเสียงปราณีของชายสุดที่รักความเข้มแข็งก็หมดไปหล่อนร้องไห้ออกมา เขาจับมือหล่อนไว้และแปลกใจยิ่งขึ้น มีทุกข์ร้อนอะไรเคราะห์กรรมก็หมดไปแล้วถ้ามีเก็บเอาไปทุกโศกคนเดียวทำไมเอื้อย มียังรักเอื้อยเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่า อะไรอะไรทำให้แม่เอื้อยต้องถามอย่างนั้นฉันทำอะไรผิดสังเกตเหรอหรือว่าทำให้เอื้อยสงสัยว่าฉันไม่รักเหรอเปล่าแต่มีอะไรหลายอย่างทำให้เอื้อยเบื่อหน่ายชีวิตเหลือเกิน อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายชีวิตสิคนเราต้องต่อสู้กับชีวิตด้วยใจคอมั่นคงแม้เราจะอยู่ในโลกนี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ หล่อนมองหน้าเขาแล้วกอดคอเขาไว้พางซบกับหน้าอกของมิ่งอย่างรักและบูชา มิ่งมิ่งจ๋าชาวบ้านเขามองเอื้อยอย่างไร เราไม่มีศัตรูนะเรามีแต่มิตรทั้งนั้นแหละเอื้อยทำไมใครมาพูดอะไรกระทบกระเทือนเอื้อยเหรอ หล่อนสั่นหน้าพร้อมผละออกมาเล็กน้อยเอื้อยชี้มือที่อกตัวเองแล้วพูดเสียงสะอื้น ใจเอื้อยเองเอื้อยไม่อยากมองดูหน้าคนแม้คนเหล่านั้นไม่พูดอะไรแต่เขาคงคิดมิ่งรู้หรือเปล่าไอ้ผ่าฉุดเอื้อยไปชาวบ้านจะไม่คิดบ้างดอกเหรอว่าเอื้อยจะไม่เสียอะไรไปในเมื่อมันฉุดไปตั้งหลายวัน มิ่งเกิดความขมขื่นชั่วขณะจิตแล้วดับวูบลงด้วยเหตุผลอันดีงาม หอเพราะเหตุนี้เองเหรอที่เอื้อยเก็บเอามาเป็นความทุกข์ร้อนจนกินไม่ได้นอกจากเอื้อยหลอกตัวเองหลอกใจตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่มีใครมองเอื้อยในแง่ร้ายหรอกฉันคิดว่าคงไม่มีเลยจนคนเดียวอย่าเก็บเอามาเป็นอารมณ์ดีกว่า ย้อยคงเล่าให้มิ่งฟังแล้วว่ามันทำอย่างไรย้อยเล่าแต่ย้อยไม่เคยเล่าในทางเสียหายเลยแต่ย้อยจะรู้ได้แน่แท้อย่างไรก่อนหน้าที่ย้อยจะมาพบเอื้อยนั้นเอื้อยอาจเสียตัวให้แก่มันก็ได้มิ่งรู้หรือเปล่ามันจับเอื้อยแก้ผ้าหมด รู้มิ่งหัวเราะในลำคอมันจับมันกอดมันจูบก็มันเป็นโจรมันก็ย่อมทำอะไรยิ่งกว่ามนุษย์ทั้งหลายเขาทำกันเมียของมิ่งถูกกระทำถึงปานนั้นมิ่งยังไม่ตะขิดตะขวงใจอีกเหรอมิ่งมิ่งจะเลี้ยงผู้หญิงที่เปลือยกายให้ชายอื่นจับกอดจูบมิ่งไม่เสียใจไม่กระดากอายแล้วสักวันหนึ่งใครก็ต้องพูดว่าเอ้ยเสียตัวให้กับมันแล้ววันข้างหน้านะจ๊ะมิ่งวันข้างหน้าจะเป็นความสะเทือนใจอย่างใหญ่หลวงของมิ่ง มันจะได้อะไรไปก็ช่างแต่มันปล้นหัวใจรักของเอ้ยที่มีต่อมิ่งไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะแต่ก็ไม่มีผู้ชายคนไหนทนได้หรอกที่วันหนึ่งเขาจะต้องสงสัยขึ้นมาว่าเมียเขาได้เสียตัวให้แก่คนใจบาปหยาบช้า มันก็อาจเป็นอย่างเอ้ยว่าแต่ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่ฉันแน่ทีเดียวเอ้ยกลัวฉันเข้าใจเอ้ยกลัวเพราะระแวงมากเกินไปเอ้ยประมาณราคาของความรักด้วยเรื่องอย่างนั้นซึ่งฉันไม่เคยเก็บเอามาคิดเลยถ้าคิดอะไรจะบุกบั่นแบวตัวกลับมาเล่าและเมื่อรักเอ้ยแล้วก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องนั้นด้วยความรักของฉันเกิดจากเหตุอื่นเกิดจากเพราะนิสัยเราต้องกันเกิดเพราะเอ้ยดีต่อฉันสารพัดอย่างเกิดจากฉันได้เห็นทุกอย่างอันเป็นของเอ้ยแต่ไม่ใช่เกิดจากกรรมอารมณ์แน่นอนและฉันก็เชื่อแสนเชื่อว่าเอ้ยบริสุทธิ์แม้จะไม่บริสุทธิ์ใครอื่นก็แย่งความรักแย่งหัวใจแย่งเจตนาดีงามของเอ้ยที่มีต่อฉันไปไม่ได้ฉันต้องไปหวั่นวิตกอะไรแต่ถ้าจะเอาเรื่องนั้นมาเป็นใหญ่ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วผัวตายไม่ต้องมีผัวใหม่กันสิคิดมากเกินไปกลัวมากเกินไปแล้วก็รักฉันมากเกินไปสิ่งที่เอ้ยให้กับฉันใจของเอ้ยที่มีต่อฉันมันมากเกินไปสำหรับฉันด้วยซ้ำไปโอ้เป็นอย่างนี้เองหน้าตาถึงมัวหมองมิงรักเอ้ยนะรักน้อยๆก็ได้แต่ขอให้รักนานๆสงสารเอ้ยให้มากๆเอ้ยไม่มีหัวใจให้ใครอีกแล้วมิ่งเอาไปหมดแล้ว เขาประทับกายแนบสนิทกับหล่อนเขาทำให้หล่อนรู้แท้แน่ใจว่าความรักประทับอยู่ในวิญญาณและเลือดเนื้ออันอบอุ่นของเขาหล่อนเป็นความอ่อนหวานหล่อนเป็นความดูดดื่มหล่อนเป็นส่วนหนึ่งของเขายังไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนและบัดนี้เป็นผู้ได้รับความสงสารอย่างสุดซึ้ง